เรื่องของดนตรีบ้างครับ
ใช่ค่ะรองแม่ทัพภาคที่สามภาคที่สามนะคะ เป็นประธานมอบถ้วยรางวัลประกวดวงดนตรีคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่สามรอบที่สองค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชั้นหนึ่งอำเภอเมืองพิษณุโลกพลตรีวิทยาแก้วพรหมรองแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานมอบรางวัลการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัยคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่สามรอบที่สองให้กับวงดนตรีที่ได้รางวัลชนะเลิศได้แก่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งโรงเรียนสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่รองชนะเลิศอันดับที่สองโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชูชนูปถัมภ์จังหวัดสุโขทัยรางวัลชมเชยจำนวนสองรางวัลได้แก่โรงเรียนลำปางกัลยาณีจังหวัดลำปางและโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมจังหวัดพิจิตรเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับภาคจำนวนหนึ่งวงค่ะเข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศที่กองบัญชาการกองทัพบกต่อไปร้องจำนวนทั้งหมดสองเพลงค่ะโดยบรรเลงผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์หนึ่งเพลงและเพลงถนัดหนึ่งเพลงใช้เวลาการแสดงจำนวนสามสิบนาทีโดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าอาจารย์จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ
แน่นอนครับว่ากิจกรรมนี้ฝึกให้เด็กนะครับมีความสามารถด้านการร้องเล่นดนตรีไทยและดนตรีสากลรู้จักรักในสามัคคีในหมู่คณะรวมถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสร้างการรับรู้ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาด้วยกันนะครับ